สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับ teacher Jeab กันค่ะ
นักเรียนคะ เรามาเจอกันในชั่วโมงของวิชาคณิตศาสตร์กันค่ะ ในวันนี้นะคะ teacher Jeab จะมาทบทวนความรู้ในเรื่องของปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ นักเรียนยังจำสูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องแล้วค่ะ สูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือ ความกว้างคูณความยาว คูณความสูงค่ะ ในวันนี้นะคะ teacher Jeab ก็มีคลิปการสอนในเรื่องของการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มาเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักเรียน นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปการสอนในเรื่องของการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันเลยค่ะ
การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้สูตร สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้สูตร เอ๊ นั่นพายกับคุณพ่อกำลังทำอะไรกันอยู่ อยากรู้จังเลยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่า
ทำอะไรอยู่ครับลูกพาย กำลังทบทวนเนื้อหาเรื่องการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้สูตรนะครับ แม่ขยันจังเลย ถ้าอย่างนั้นลองทบทวนให้พ่อฟังหน่อยสิ แล้วพ่อจะพาไปฝากเงินที่ธนาคารดีไหม จริงๆนะครับ ดีเลย ถ้าอย่างนั้นคุณพ่อช่วยอธิบายให้ก่อนได้ไหมครับ ได้สิลูก ถ้าเรามีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอย่างนี้ เราสามารถหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ได้โดยการวัดความกว้าง ความยาว และความสูงของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นๆ อ๋อ สมมุติว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีความกว้างเท่ากับสองหน่วย ความยาวเท่ากับสามหน่วย ความสูงเท่ากับสามหน่วย เราก็จะสามารถหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ได้ ใช่แล้วลูกพาย นี่คือแท่งไม้ทรงลูกบาศก์มีขนาดหนึ่งลูกบาศก์หน่วย พาย ลูกลองหยิบกล่องที่อยู่ข้างๆโต๊ะให้พ่อหน่อย ลูกลองเรียงแท่งไม้ซ้อนกันเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ แล้วลองนับดูว่าด้านกว้าง ด้านยาว ด้านสูง ว่าแต่ละด้านมีแท่งไม้อยู่กี่แท่ง ครับคุณพ่อ ด้านกว้างมีแท่งไม้เรียงอยู่สี่แท่ง ด้านยาวมีแท่งไม้เรียงอยู่สองแท่ง ด้านสูงมีแท่งไม้เรียงอยู่สามแท่งครับ แล้วลูกลองนับแท่งไม้ในกล่องใบนี้ดูสิครับ ว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แท่งครับคุณพ่อ นั่นก็แสดงว่าเรียงแท่งไม้ที่มีขนาดหนึ่งลูกบาศก์หน่วย เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นับจำนวนได้ ยี่สิบสี่ แท่ง ดังนั้นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตรเท่ากับ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์หน่วยนั่นเอง แล้วเมื่อเราพิจารณาความกว้าง ความยาว และความสูงของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ ความกว้างสองหน่วย ความยาวสี่หน่วย และความสูงสามหน่วย ดังนั้นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง แล้วจะสังเกตเห็นว่า สอง คูณ สี่ คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์หน่วย หรือสามารถเขียนแบบย่อๆได้ว่า ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับกว้าง คูณยาว คูณสูง นั่นแสดงว่าปริมาตรของกล่องใบนี้เท่ากับ สอง คูณ สี่ คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์หน่วยครับ ใช่แล้วลูกพาย เห็นไหมว่าการนับ การใช้สูตรก็สามารถให้คำตอบตรงกับการนับจำนวนลูกบาศก์ที่เรียงเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ๋อ จริงๆด้วยครับคุณพ่อ คุณพ่อเก่งจังเลยครับ แล้วลูกรู้ไหมเอ่ย ว่าถ้ากล่องใบหนึ่งมีความกว้างสามหน่วย ความยาวสี่หน่วย สูงสามหน่วย จะสามารถบรรจุแท่งไม้ได้กี่แท่ง ถ้าแต่ละแท่งมีขนาดหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร รู้ครับคุณพ่อ ง่ายมากเลยครับ กล่องใบนี้บรรจุแท่งไม้ได้สามสิบหกแท่ง นั่นแสดงว่ากล่องใบนี้มีปริมาตรเท่ากับ สามสิบหก ลูกบาศก์หน่วยครับ เก่งมากจ้า ลูกพายลองดูรูปนี้นะครับ ลองนับความกว้าง ความยาว ความสูง และคำนวณปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากในภาพนี้ด้วยนะ ได้ครับคุณพ่อ ความกว้างสองเซนติเมตร ความยาวสามเซนติเมตร ความสูงสองเซนติเมตร เพราะฉะนั้นจากสูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก คือกว้างคูณยาวคูณสูง นั่นคือปริมาตรของสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้เท่ากับ สองคูณสามคูณสอง จะได้สิบสองลูกบาศก์เซนติเมตร ใช่แล้ว แล้วถ้าหากเป็นข้อนี้ล่ะ จากรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ ความกว้างสองเซนติเมตร ความยาวหกเซนติเมตร ความสูงสี่เซนติเมตร เพราะฉะนั้นปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้เท่ากับ สองคูณหกคูณสี่เท่ากับสี่สิบแปดลูกบาศก์เซนติเมตร ใช่แล้วจ้ะ พ่อจะถามลูกอีกสักข้อละกันนะ ได้ครับ จะอีกหลายๆข้อก็ได้ครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้เลย จากรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ ความกว้างสามเซนติเมตร ความยาวห้าเซนติเมตร ความสูงสามเซนติเมตร เพราะฉะนั้นปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้เท่ากับ สามคูณห้าคูณสาม เท่ากับสี่สิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรครับคุณพ่อ เก่งมากเลยลูกพาย ตอนนี้พ่อคอแห้งจังเลย พายช่วยไปเอาน้ำให้พ่อทีได้ไหมลูก ได้ครับคุณพ่อรอสักครู่นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆทุกคน เข้าใจที่คุณพ่อพยายามอธิบายให้พายฟังหรือเปล่าคะ แต่ระหว่างที่ทั้งสองคนขอพักกันนั้น พี่จะพาน้องๆไปทำกิจกรรม พบกับกิจกรรมต่อไปนี้เลยนะคะ จงเลือกคำตอบที่ถูกที่สุด ข้อที่หนึ่ง ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ได้ลองทำแบบทดสอบกันไปแล้ว ดูเหมือนว่าระหว่างที่น้องๆทำกิจกรรมกันนั้น พายกับคุณพ่อก็พักเหนื่อยกันเสร็จพอดีเลย และกำลังจะเล่นเกมที่คุณพ่อพูดไว้ตอนแรกกัน เราตามไปดูสองพ่อลูกกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
พร้อมจะทบทวนต่อกันหรือยังพาย พร้อมแล้วครับ พ่อจะถามคำถามสามข้อ ถ้าลูกตอบถูกหมด พ่อจะพาไปฝากเงินที่ธนาคารนะ อืม ได้ครับ ข้อที่หนึ่ง จงหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้ พ่อจะวาดให้ดูแล้วกันนะ และถ้าลูกบาศก์แต่ละลูกบาศก์มีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร คำถามคือ ความกว้าง ความยาว และความสูงของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่พ่อวาดนี้ เท่ากับเท่าไร และปริมาตรเท่ากับเท่าไร ข้อนี้ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่นับจำนวนลูกบาศก์ในแถวแรกของแต่ละด้าน จะได้ว่า ความกว้างหนึ่งเซนติเมตร ความยาวสี่เซนติเมตร ความสูงสามเซนติเมตร ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ ความกว้างคูณความยาวคูณความสูง นั่นคือ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ หนึ่งคูณสี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ สิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร เก่งมากเลยลูกพาย สงสัยข้อต่อไปต้องยากกว่านี้แล้วล่ะ พ่อมีกล่องพลาสติกใสทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหนึ่งใบ มีความกว้างสองหน่วย ความยาวห้าหน่วย และความสูงสองหน่วย แล้วพ่อนำลูกบาศก์ที่มีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์หน่วย ใส่ลงในกล่องได้ยี่สิบลูก เต็มกล่องพอดี ถามว่ากล่องใบนี้มีความจุเท่าไร ว้าว เริ่มยากมากขึ้นแล้ว ลูกจะลองทำดูครับ การหาความจุของกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นการหาปริมาตรภายในของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ที่กลวง ดังนั้นความจุของกล่องจะเท่ากับปริมาตรของลูกบาศก์ที่มีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดเท่ากัน จึงสามารถใช้สูตรหาความจุของกล่องทรงสี่เหลี่ยม เท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง หรือเขียนแบบย่อๆว่า ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงครับ ดังนั้นกล่องใบนี้ความกว้างเท่ากับสองเซนติเมตร ความยาวเท่ากับห้าเซนติเมตร ความสูงเท่ากับสองเซนติเมตร จากสูตรความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง นั่นคือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ สองคูณห้าคูณสองลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีความจุเท่ากับยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ถูกอีกแล้วลูก การหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมจะต้องรู้ความกว้าง ความยาว และความสูงภายใน ถ้าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทำจากวัสดุที่ไม่หนา เช่น พลาสติก กระจก กระดาษ จะถือว่ามีความกว้าง ความยาวและความสูง มีขนาดเท่ากัน หรือใกล้เคียงกันทั้งภายในและภายนอก ตอนนี้พายทำได้สองข้อแล้วนะ ขอบคุณครับ เพราะได้คุณพ่อสอนมาตั้งแต่แรกไง เอาละ ข้อต่อไปเลยดีกว่า ข้อนี้เป็นข้อตัดสินแล้วนะ จากรูปที่พ่อวาดนี้ กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ความกว้าง สองจุดห้า เซนติเมตร ยาว เจ็ด เซนติเมตร และสูง สอง เซนติเมตร กล่องใบนี้มีความจุเท่าใด เอ๊ะ ขอเวลาคิดเลขก่อนนะครับ ได้ได้ พ่อคอยได้ ได้แล้วครับ เนื่องจากกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ มีความกว้าง สองจุดห้า เซนติเมตร ความยาว เจ็ด เซนติเมตร ความสูง สอง เซนติเมตร จากสูตรความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ ความกว้างคูณความยาวคูณความสูง นั่นคือ ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ สองจุดห้า คูณ เจ็ด คูณ สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับ สามสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ มีความจุ สามสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร เก่งมากลูกพาย เดือนนี้พ่อคงต้องฝากเงินให้ลูกเยอะเป็นพิเศษแล้ว ขอบคุณครับคุณพ่อ
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะสองพ่อลูกอ่านหนังสือเสร็จกันแล้วใช่ไหมเอ่ยแม่ก็เตรียมอาหารมื้อเย็นเสร็จแล้วเหมือนกันเราไปกินข้าวกันดีกว่า ว้าวพายเก่งจริงๆเลยทั้งหมดนี้ก็เพราะความตั้งใจและใฝ่รู้ใฝ่เรียนของพายนี่เองถ้าน้องๆอยากเก่งเหมือนพายต้องเอาอย่างพายนะคะสำหรับวันนี้พี่จะสรุปสิ่งที่น้องๆได้จากคุณพ่อก่อนจากนั้นเราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันนะคะ การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากพิจารณาจากความกว้างความยาวและความสูงของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากดังนั้นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงหรือเขียนย่อๆว่าปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง และการหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นการหาปริมาตรภายในของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กลวงดังนั้นความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงหรือเขียนย่อๆว่าความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง เอาละค่ะก่อนจะจากกันวันนี้พี่ก็จะให้น้องๆทำแบบฝึกหัดทิ้งท้ายเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่ได้รับมาในวันนี้จากกิจกรรมฉายเดี่ยวกิจกรรมสุดท้ายของเรา
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบที่ถูกที่สุด ข้อหนึ่งจากรูปแท่งไม้ทรงลูกบาศก์ปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์หน่วยบรรจุลงกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้กี่แท่งจึงจะพอดี เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆวันนี้ได้ทั้งความสนุกและสาระความรู้และอย่าลืมพักผ่อนเยอะๆนะคะสมองของเราต้องการพักผ่อนน้องๆก็จะได้มีความจำดีและเก่งเหมือนพายสำหรับวันนี้พี่ต้องขอลาน้องๆไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
นักเรียนคะ เรามาสรุปความรู้นะคะ ในเรื่องที่เราได้เรียนกันในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือ การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราหาได้โดยนะคะนำความกว้างคูณความยาว คูณความสูงค่ะ หรือเขียนย่อๆว่าปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ นักเรียนคะ จากที่ teacher เจี๊ยบได้ประเมินนักเรียนทุกคนแล้ว นักเรียนสามารถหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้นะคะ นักเรียนต้องทบทวนความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นขนานนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ และการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทั้งสามเรื่องนี้นะคะ teacher เจี๊ยบได้ออกในข้อสอบปลายภาคเรียนที่สองของเรานี้ด้วยนะคะ teacher เจี๊ยบเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ สู้ๆ ตั้งใจอ่านหนังสือทบทวนความรู้กันค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ teacher เจี๊ยบก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ